สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาชงชาตรามือให้อร่อยจ้า จ้า ใส่ชาไปเลย สามช้อนชาจ้า นิดนึง รอน้ำร้อนจ้า เติมน้ำร้อนจ้า แล้วก็คนคนคนนิดนึง ชาจะได้หอมๆจ้าทุกคน พักไว้สอง สองถึงสามนาทีนะจ๊ะ ปิดพักไว้เลย เราก็มาชงชาจ้า ทีนี้เราพักชาเสร็จแล้ว เติมน้ำข้นหวานเข้าไปจ้า แล้วก็นมผงจ้า สองช้อนชาจ้า แล้วก็น้ำเชื่อมจ้า สามสิบมิลลิลิตร สูตรชงชาตรามือให้อร่อยนะจ๊ะ ยามเช้า เสร็จแล้วชาจ้า ชาที่เราพักไว้ เราก็จะกดให้ดูเลย อืม น้ำชาก็จะตกลงมานะจ๊ะทุกคน ตกลงมาให้หมดเลย แล้วเทใส่ จะได้ชาแท้ หอมๆจ้า เราจะมีใบชามาติดอยู่นิดนึงนะ คนคนคนจ้า ชาร้อนยามเช้าจ้า อากาศหนาวๆจ้า เสร็จแล้วสำหรับการชงชาให้อร่อยจ้า ของตรามือนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมจ้า